วันเทโวโรหณะ หมายถึงวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากเทวโลก มาสู่มนุษย์โลก หลังจากที่ได้แสดงธรรมเทศนาโปรดพระมารดา และเสด็จจำพรรษาณดาวดึงส์พิภพครบไตรมาสแล้ว โดยเสด็จลงทางบันไดสวรรค์ที่ประตูเมืองสักกนคร ทางตอนเหนือของกรุงสาวัตถี ตรงกับวันแรม1ค่ำเดือน11หรือวันพระเจ้าเปิดโลก เหตุที่เกิดวันเทโวโรหณะนั้น มีเรื่องเล่าตามอรรถกถาธรรมบท พอจะสรุปได้ว่า ภายหลังจากที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ทรงแสดงไปประทับณนครสาวัตถี และทรงแสดงธรรมโปรดประชาชนอยู่เป็นประจำ จนมีประชาชนอยู่เป็นประจำ จนมีประชาชนจำนวนมาก หันมานับถือศาสนาพุทธ การที่ประชาชนหันมานับถือศาสนาพุทธด้วย ทำให้เหล่าเดรัจฉีเสื่อมลง เครื่องสักการะเดรัจฉีเหล่านี้ก็ลดน้อยลงด้วยเช่นเดียวกัน ทำให้พวกเดรัจฉีเดือดร้อนต่างพากันคิดหาวิธีทำลายพระพุทธศาสนา โดยการกล่าวร้ายพระพุทธเจ้าและเหล่าสาวกบ้าง แกล้งเบียดเบียนพระสงฆ์และพุทธศาสนิกชนบ้าง แต่ก็ไม่สามารถทำให้ประชาชนเสื่อมความศรัทธาในพระพุทธศาสนาได้ ในทางกลับกันพวกเดรัจฉีกลับได้รับผลร้ายนั้นเสียเอง ในที่สุดเหล่าเดรัจฉีจึงคิดแผนการทำลายพระพุทธศาสนาขึ้นอีกอย่างหนึ่งโดยอาศัยพระพุทธบัญญัติในข้อที่ว่า ห้ามมิให้สาวกในพระพุทธศาสนาแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ ซึ่งเหล่าเดรัจฉีเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าคงไม่กล้าฝ่าฝืนข้อห้ามที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้ด้วยพระองค์เอง จึงช่วยกันกระจายข่าวว่าพระพุทธเจ้าและเหล่าสาวกสิ้นท่าปาฏิหาริย์ไลๆแล้ว จึงงดการแสดงตรงกันข้ามกับเหล่าคณาจารย์เดรัจฉีซึ่งมีปาฏิหาริย์อบรมมั่นคงเต็มที่พร้อมเสมอจะแสดงให้ปรากฏเมื่อไรได้ทุกเมื่อ ถ้าไม่เชื่อก็เชิญพระพุทธเจ้ามาแสดงปาฏิหาริย์แข่งกันดูว่าใครจะเก่งกาจสามารถกว่ากัน ข่าวเดรัจฉีกล่าวหาพระพุทธเจ้านั้นได้กระจายไปทั่ว เป็นที่โจษจันของชาวบ้านชาวเมืองโดยทั่วไป บ้างก็งำรู้แก่นแท้ในพระพุทธศาสนา ก็พากันวิพากษ์วิจารณ์ให้ทางเสื่อมเสีย พวกเดรัจฉีเห็นว่าพระพุทธเจ้าและเหล่าสาวกเงียบเฉยไม่ออกมาแก้ความ ก็กล่าวหาพระพุทธเจ้าหนักขึ้นว่า พระพุทธเจ้าไม่มีความสามารถในการแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ จึงเงียบอยู่เช่นนี้ ไม่กล้ารับคำท้าทายจากเหล่าเดรัจฉีทั้งหลาย ความนี้ได้รู้ถึงพระพุทธเจ้าในเวลาต่อมาทรงใคร่ครวญว่าหากพระองค์ไม่แสดงปาฏิหาริย์ให้เดรัจฉีประจักษ์แก่สายตา จะเกิดผลเสียแก่พระพุทธศาสนามากแน่นอน พระพุทธเจ้าจึงทรงประกาศว่าพระองค์จะแสดงยมกปาฏิหาริย์ณต้นมะม่วงในวันขึ้น15ค่ำเดือน8 เมื่อเหล่าเดรัจฉีได้รู้ความที่พระพุทธเจ้าที่แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ ก็พากันหวาดกลัว เมื่อถึงกำหนดที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศไว้ ปรากฏว่าเกิดพายุใหญ่พัดมณฑลของพวกเดรัจฉีพังจนหมดสิ้น ส่วนพระพุทธเจ้ายังมิได้ทรงมีทีท่าว่าจะแสดงปาฏิหาริย์แต่อย่างใด และในตอนบ่ายของวันนั้น นายคันทะ คนเฝ้าพระราชอุทยานของพระเจ้าปเสนทิโกศล ได้ถวายมะม่วงผลหนึ่งแก่พระพุทธเจ้าเสียก่อน เกิดความศรัทธาเลื่อมใส ในพระพุทธองค์จึงนำมะม่วงผลนั้นถวายแด่พระพุทธเจ้า เมื่อพระพุทธเจ้าได้รับมะม่วงสุกผลนั้นจากนายคันทะ ทรงรับสั่งให้พระอานนท์นำมะม่วงสุกผลนั้นไปทำน้ำปานะถวาย และให้นำเม็ดมะม่วงวางลงบนพื้นดินบริเวณนั้น เมื่อทรงฉันน้ำปานะหมด ทรงล้างพระหัตถ์ ให้น้ำล้างพระหัตถ์รดบนเม็ดมะม่วงนั้น ปรากฏว่า ต้นมะม่วงได้งอกขึ้นและใหญ่โดยรวดเร็ว พระพุทธเจ้าทรงเนรมิตช่อไฟ และท่อน้ำ แล่นเป็นคู่สลับกันไปมา ในอากาศรอบต้นมะม่วงนั้น และทรงเนรมิตบุคคลผู้เหมือนพระองค์ทุกประการขึ้นองค์หนึ่ง พร้อมกับทรงเปล่งพระฉัพพรังสีกระจายออกทั่วบริเวณ พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมพร้อมกับทรงจงกรมสลับกับพุทธนิมิต เมื่อประชาชนได้เห็นแก่สายตาของตนเองว่า พระพุทธเจ้าสามารถแสดงปาฏิหาริย์ได้เสมอ ก็เกิดความเลื่อมใส ศรัทธากันโดยทั่วไป ส่วนเหล่าเดรัจฉีนั้นประชาชนต่างพากันสมน้ำหน้าสาปแช่งจนพวกเดรัจฉีนั้นต้องย่อยยับลงไปในครั้งนี้เอง ในวันรุ่งขึ้น ซึ่งเป็นวันเข้าพรรษาพระพุทธเจ้าทรงประกาศว่า พระองค์จะไปจำพรรษายังดาวดึงส์เทวโลก เนื่องจากทรงระลึกว่าทรงเทศนาโปรดพระเจ้าสุทโธทนะ พระพุทธบิดา พระนางประชาบดี พระนางยโสธราพิมพา และพระราหุลราชกุมาร ตลอดจนพระยุรญาติทั้งหลาย ให้บรรลุมรรคผลตามสมควรแล้ว แต่ยังมิได้สนองพระคุณพระนางสิริมหามายา พระพุทธมารดา เนื่องจากพระพุทธมารดาสิ้นพระชนม์ไปตั้งแต่พระองค์ประสูติได้เพียง 7 วันเท่านั้น เห็นความว่าควรจะสนองพระคุณพระพุทธมารดา ให้สมควรแก่พระคุณ ทรงเทศนาพระอภิธรรมปิฎกโปรดพระพุทธมารดาตลอดเวลา 3 เดือน เมื่อออกพรรษาพระองค์จึงเสด็จลงมาจากดาวดึงส์เทวโลกมาสู่โลกมนุษย์ ณ ประตูเมืองสักกนคร โดยมีขบวนเทพยดาและประชาชนตามส่งเสด็จ และรับเสด็จอย่างสมพระเกียรติในวันเทโวโรหณะนี้ พระองค์ทรงเนรมิตให้เทวดามนุษย์และสัตว์นรกสามารถมองเห็นซึ่งกันและกันได้ เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จลงจากดาวดึงส์เทวโลกในแรม 1 ค่ำเดือน 11 ประชาชนจำนวนมากต่างพร้อมใจมาเฝ้ารับเสด็จ และนำภัตตาหารมาถวายแด่พระพุทธเจ้า แต่ประชาชนที่มาเฝ้ารับเสด็จนั้นมีจำนวนมาก บางพวกที่อยู่ห่างไม่สามารถใส่อาหารลงในบาตรได้ จึงนำข้าวสาลีมาปั้นเป็นก้อนๆแล้วโยนใส่บาตร จนกระทั่งเป็นประเพณีนิยมมาจนถึงปัจจุบันที่ต้องทำข้าวต้มลูกโยนใส่บาตรในวันเทโวโรหณะ ดังนี้